สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่วัดบุรพารามครับ มาตามหาแนวทางครับเมื่อนี้ หลวงพี่โต้งเพิ่น เฮ็ดขันน้ำมนต์แล้วครับเพิ่นก็เลยเอามาให้เบิ่งมื้อนี้แหละครับ เลขขันน้ำมนต์ของหลวงพี่โต้งครับเด็ดเด็ดเด่นเด่นมื้อนี้ครับพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเด้อเอาไปวิเคราะห์เอาตัดเอาครับ ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เองตัดเอง เพื่อที่ได้ถูกใจตัวเองเนาะครับเอาตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งขันน้ำมนต์ของหลวงพี่โต้งนำกันครับ นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรเด้อัโยมพ่อ
นมัสการคร บ
เอา
ขันน้ำมนต์นี่เฮ็ดมื้อคืนมันบ่ครับอาจารย์ครับ
นี่ล่ะเฮ็ดมื้อคืนนี่ แม่นเฮ็ดมื้อคืนนี่พ่อ เอาเงินห้างเฮ็ด เงินห้างเฮ็ด
อืม
โอ้อันนี้เฮ็ดจากเงินห้างติครับ
ใส่เงินห้าง ครับ
เงินห้างน่ะเฮ็ดอยู่ กุฏิ ก็ว่ากุฏิใหม่ล่ะแต่ ลูกย้ายห้องใหม่
ครับผม
ในกุฏิใหม่ ก็ไปเฮ็ดห้องใหม่หม้องใหม่แล้วก็ไว้ว่าเฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายแล้วก็ตัวเลข ในที่ว่าลูกเฮ็ดขันน้ำมนต์มาลูกว่ามันงามกว่าทุกเทื่อที่ว่าลูกเฮ็ด
ครั้งนี้งามที่สุดติ
แม่นที่ลูกเฮ็ดออกมา แล้วเฮ็ดเวลาเฮ็ดนี่มันก็เฮ็ดบ่ยากพ่อทุกเทื่อจะใช้เวลามันเมื่อยหลาย
มันสิไหลลิดๆๆๆเลยบ่อาจารย์ครับ
แม่นเมื่อยหลายอันนั้นหลายแต่เมื่อคืนนี่พันเอ้าคือง่ายแท้ตัวนี้ ง่ายแท้นั่นง่ายกว่าทุกเทื่อที่ลูกเฮ็ดนั่นนะ นี่ล่ะตัวเลขคือว่าลูก จะยังบ่จับให้ จะยังบ่จับให้ในมื้อนี้
ใหญ่ไปทั้งนี้
ลูกจะจับให้มื้ออื่น
ครับไม่เป็นหยังครับ
จะจับให้มื้ออื่น
โอเคครับครับ
ว่าลูกอยากเบิ่งอีก จักคืนก่อนมันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าถ้าโยมพ่อโยมแม่เห็นในตัวเลขในขัน สามารถกับภาพไปหยิบ จับคู่แล้วก็ไปหยิบลอตเตอรี่เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ สามารถ
มื้อนี้สิบ่ทัน
แม่น
ไปบ่ทันแยกให้เนาะให้เพิ่นไปตัดเอา
ท่านได้จับ
แม่นพ่อแม่นคือสิเบิ่งเปรียบเทียบใส่กับเลขคำนวณของลูกก็ได้นี่
เนาะอาจารย์เนาะ อืมครับ
เลขที่ว่าลูกคำนวณไว้ว่ามันแม่นหมดเลยอยู่นี่
โอ้เลย อืม
กันว่า3 4ก็มี4 8ก็มี และลูกจะย้ำตลอดว่าถ้ามีเก้าต้องมีหกเลขอยู่นี่
ครับ
ถ้ามีหนึ่งต้องมีศูนย์
ครับผม มันสิออกมาแบบนั้นติครับ
แม่น
อันนี้มีเลขจักตัวบ่
มีห้าตัวพ่อ
ห้าตัวอันใดมาก่อนครับ
โอ้
ใน
อันไหนมาก่อนลูกก็บ่ได้จำเด้อบัดนี้
ใน ในห้าตัว
บ่ได้จำแล้วว่าอันไหนมาก่อน
โอ้ ก็ปล่อยออกมาเลยว่าติคือหยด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 มา
แม่นปล่อยออกคือว่าแม่นครับ บ่ได้อันนั้นตัวล่ะว่าตัวใดขึ้นมาก่อน
โอ้ครับ
ให้ไปเลี้ยงเอาเนาะให้พี่น้องเพิ่นไป
ให้ไปเลี้ยงเอาครับ
แม่น
จับเอา คือมันมีเลขอยู่ห้าตัวมีสี่ มีห้ามีสามมีแปดมีเจ็ดเนาะ
อ่ะ
ครับ
หาว่ามีพ่อ หามีเก้า
โอ้ บ่มีบ่มีบ่มีหา
โอ้เก้าบ่อาจารย์หั่น
เก้าเก้าครับอาจารย์
ครับ เก้า
นี่มันอาจจะบ่ชัด
โอ้แต่ว่าก็
อืม
มีสามมีสี่เจ็ดแปดเก้าอ๋อ้
โอ ครับครับ
34789
ครับ
โอ้ตัวนั้นเป็นเลขเก้าที่อาจารย์
34789
แม่น
บ่แม่นหาครับ <laughs> โอเคครับ
โอ้แต่เดี๋ยวเบิ่ง
มันคือหา นะโอเค34789นะครับ มีตัวเลขหาตัวนะครับท่านผู้ชม
แม่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งง่ายๆเบิ่งง่ายๆบ่ได้เบิ่งยากหรอกตัวเลขมันงามอยู่พ่อ
ขันน้ำมันของพระอาจารย์โต่งนะ ให้จับเอาเด้
แม่น
อ
โยมพ่อโยมแม่ก็เห็นแล้วมักก็จับเบิ่งจับคู่ลองเบิ่งแล้วก็ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้
โอ้มันเป็นเลขเก้า
แม่นบ่ลูกก็ว่าเลขเก้านั่นล่ะ
แมนแมนแมน
เพราะว่าเลขห้ามันจะอีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับ
เลขห้า
มีสี่มีสามมีเก้ามีเจ็ดมีแปดเนาะ
แม่นบ่ ตรงไว้ว่าเทิงเลขความฝันลูกที่ว่าฝันตอนนั้นก็มีทั้งสามตัวเลยอยู่ในนั้น
โอ้
ที่ว่าฝันว่าเลขลอยมาในอากาศน่ะบ่จำได้บ่
เลขลอยมาในอากาศ
เลขลอยมาในอากาศ
แม่น934หั่น
934 โอ้
934
แม่น
อันที่เฮาถ่ายคลิปออกไปแล้ว
มารอบแรกนะ
ครับ
แม่นมารอบแรกที่ลูกฝันน่ะ
934เด้อท่านผู้ชมครับ
แม่น เลขฝัน
ที่เลขฝันลอยมาในอากาศ
และบัดนี้ในเลขคำนวณก็มีพร้อม
ในเลขคำนวณก็มี34ครับ
34และในขัน แม่งมีสามตัวบัดนี้
ในขันก็มีอีก ครับ
นะมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกน่าแปลกอยู่
ครับ พระอาจารย์ฝันก็ฝันเห็นเลขลอยมา934นะครับท่านผู้
อันนี้
แม่น
ชมตอนนั้นบ่ได้เฮาบ่ได้ลง934แต่ว่าเฮาลงแต่ 34 ครับ
บ่ได้ลงแต่เอาครับลงแต่เลขที่อาจารย์เราตัดให้
เลข
แม่นเพราะว่า
ครับผม เนาะ
มื้อนั้นลูกจะเว้าความฝันให้ฟังแต่ว่าบ่ได้เขียนความ
ครับบ่ได้เขียนลงเนาะครับเนาะ
เขียนแค่ว่ามันตรงกับเลขคำนวณพร้อม 34ถ้าจำคำเว้าของลูกได้มื้อนั้นลูกจะว่าถ้า
ครับ
เลขขันน้ำมนต์มาตรงกับ เลขความฝันแล้วมาตรงกับเลขคำนวณนี่ไม่ว่าให้จัดไปโลด
อืม ครับ
เลขสามตัวนี่
ครับ
ที่ว่ามันความฝันน่ะลูกก็บ่เคยฝันจักเทื่อลูกก็ว่าอยู่ เพราะว่าบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อว่าเลขลอยมาก็บ่รู้ว่าจะเป็นจั่งใด
ฝันเห็นเป็นตัวเลยเนาะครับเลขร้อยมา
แม่น
ถือว่าเลขร้อย934นะครับ
แม่น
ท่านผู้ชมฟังเอาเด้อครับ
แล้ววันมาตรงกับ
ตรงกับขันน้ำมนต์พอดี
เลขในขันน้ำมนต์ก็มีทั้งสามตัว
ครับ
และเลขคำนวณก็ยังมีอีก
ครับ
ลูกก็เลยมั่นใจแน่ มั่นใจแล้วตัวเลขมันเฮ็ดง่ายเหมือนเพิ่นให้ง่ายๆมาเลย
อืม
ให้ง่ายซุเทื่อนี่นั่งนั่ง ตีสองตีสามพู้นแหล้วพ่อบ่ได้นอน
อืม แดงใจไวเลยเนาะ
แม่นบัดนี้มื้อคืนนี่2 ชั่วโมงก็แล้ว
โอ้โห แล้วอาจารย์เฮ็ดเป็นชั่วโมง
แม่น
โอ
นะเฮ็ดนี่บ่อนว่า
้
สวดคาถาหรือนั่นเรา
ครับอ
จะนั่งเราก็หยดเทียนืนี่มันจะเป็นโลดบ่แม่นนี่บ่
ม อืม
ไม่ว่าจะสมาธิบ่ได้จิต
โอ้
สมาธิจิตบ่ได้ก็บ่จับเป็นตัวต่อว่า
ครับ มาจับเป็นตัวเลย
แม่นการจะเฮ็ดออกมาเป็นตัวได้หรือตัวงามจังซี่ไว้ว่าหนึ่ง
นี่ตัวแดงงาม
สมาธิต้องนิ่งนิ่งเนี่ยบ่มันนิ่งธรรมดาแต่ว่าจึงจะได้งามแบบนี้ ถ้านิ่งพื้นๆก็คือว่าดูหม้อเบิ่งเอานั่นแหละ
อืม
นั่นแหละคือว่าจิตเพิ่นบ่อันนั้นปานใดสมาธิบ่อันนั้นปานใด
ต้องใส่สมาธิยังครับ
แม้นที่จะได้จังซี่สมาธิมันต้องนิ่งคักอีหลีน่ะพ่อ
อืม
มันจึงจะได้งามแบบนี้จึงจะออกมาแบบนี้ แล้วบัดนี้จะให้มันเข้าทุกงวดน่ะเนี่ยนี่ล่ะปัญหาคือว่าถ้าบ่นิ่งอีหลีบ่นั่นอีหลีบ่เข้าดอกว่า
ครับ
ขันน้ำมนต์นี่ไผก็เฮ็ดได้เนาะ
อืม
บ่ว่าไผก็เฮ็ดได้พูดถึงว่าเพิ่นผู้มีครูบาอาจารย์ที่ว่าเพิ่นเฮ็ด บ่ว่ามันจะเข้าทุกงวดดอกพอเลขขันน้ำมนต์ แต่ที่ว่าลูกเฮ็ดมานี่
อืม
มันเข้าทุกงวดแหม
เขาทุกงวดเนาะครับเนาะ
แม่น
ขันน้ำมนต์นี่เข้าทุกงวด
แม่นเข้าทุกงวดตั้งแต่ลูกเฮ็ดมาเนี่ย
ขันน้ำมนต์อาจารย์นะ ครับ
เพราะว่า จังได๋ล่ะตัวเลขในนั้นก็ผู้จับถูกก็ถูกอีหลี
ครับแต่เลขงามเลขงามอยู่ในขัน
ครับ
แม่น
น้ำมนต์นี่ มี47 97
แม่น
87 78
อืมโอ้
สับไปสับมา
เลขงามเลขงาม
แม่นสับไปสับมานี่ได้โลด
78 74
อืม มีเหมือดครับ
ตัวงาม78 74 หรือว่า
อย่าลืมแต่อย่าลืมเลขความฝันนะอย่าลืมเลขความ
94
อย่าลืมเลข
ฝัน
แล้วก็เลขความฝันของอาจารย์ใน934
ความฝันเด้อครับ
แม่น
934นะครับฝันเห็นเลขลอยมานะครับ
แม่นฝันเห็นลอยมา
934นะครับท่านผู้ชมฟังเอานะครับ
เล ขลอยมาในวัดนี่ล่ะบ่ลูกก็นั่งอยู่กุ้ฏิหลังนั้นล่ะ
โอ ครับ
ลอยมา
934
934ก็พอดีตรงกันกับเลขคำนวณของอาจารย์เนาะ
แม่นแล้วก็มีในขันพร้อมบัดนี้
มื้อนั้นก็เลยบ่ได้ลง ครับ ครับมีการความตรงกันเป๊ะ
ลูกก็เลยว่าลูกก็เลยทรงมั่นใจแน่
มั่นใจครับ934นะครับ
เพราะมันตรงกัน3อย่างเลย
ตรงกันสามอย่าง
แต่ว่าเลขอยู่ในนี่บ่มี6เนาะโอ้แต่9กับ6มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่นเก้ากับหกตัวเดียวกันพ่อ
ครับ ก็ฟังเอาเด้อครับ
ครับ คันมีคันหันอีกตัวหนึงก็สิเป็น68เนาะ
แม่นพ่อ
76
แม่น
76 78 78มีแล้ว
อืม เลขห้าตัวนี่
68 6 76 67
เนาะถ้าจับถูกอะ
งวดนี้ <laughs>
บ่แน่อาจจะเข้า3 ก็ได้
งวดนี้เข้าสามตัวครับ
ครับ
แม่นถ้าจับถูกตัว
เอาความฝันอาจารย์แล้ว934น่ะ มันก็อยู่ในนี่หมดไหม
แม่นพ่อลูกก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
<laughs> อ้าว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  เว้นปีอาจ
มันเข้ากับความฝันพร้อมแม่น
เป็นความจริงเลยเด้อครับบัดนี้เลขสามตัวนะ
เดี๋ยวเบิ่งมื้อแลงว่าเที่ยฝันว่า
ครับ ครับแมน อาจารย์ไปว่าอีกครับ
รถเคอรี่แก่เงินมานี่แฮ่งสิคักเนาะ
ว่า
คันรถคือหลีกแกเงินเมื่อคือเก่านี่
รถตู้แม่นรถตู้แก่เงินมาให้นี่ก็เอามา
ห่วย จัดโดนแล้วเนาะพ่อเนาะ
อ่า
งวดเมื่อกี้ก็ฝันเด้เห็นบ่คือจังงวดนั้นฝันว่ารถเคอรี่แก่เงินมาส่งก็แตก3 ตัวงวดนั้น
ครับ ครับ อืม แตกสามตัวเลยครับงวด
แล้วงวดเมื่อกี้ก็ฝันว่ารถตู้แก่เงินครึ่งหนึ่งทองครึ่งหนึ่ง
ครับ
เงินครึ่งหนึ่งทองครึ่งหนึ่งก็เหมือนว่าทั้งล่างทั้งบน
อืม
มันว่ามันบ่แม่นว่าทองหมดหรือเงินหมดนะพ่อ
อืม ครับ
งวดนั้นเงินหมดที่ว่ารถ
ครับ
เออ
เคอรี่มันแตกสามตัวงวดนั้นที่ว่าเงินหมด
คือดี ขนเงินมา
ไม่แต่เงินล้วนๆติ
ครับ
แม่นบัดนี้ทองครึ่งหนึ่งเงินครึ่งหนึ่งงวดเมื่อกี้ที่ว่าฝันน่ะว่าแกมาถวายอยู่วัดนี่ลูกก็นั่งอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็แกมาถวายนี่ล่ะ
ครับ
แต่มื้อคืนนี้ถ้าฝันอีก เนาะค่อยว่ากันไว้
ครับ ครับอ่า
ครับเอา อันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเลขไอ้
แม่นนี่
ครับ
นี่เนาะ
คำนวณ
เลขคำนวณเนาะ
เลขคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ทาย
แม่น ลูกศรนั่นลูกศรหมายถึงว่าลูกมัก
ก็ ก็ทายทำไปแล้วเหรอครับแต่ว่าให
ที่ว่า
้
มักล่างหรือมักบนที่ว่าลูกโยงใส่กันน่ะ
FC เบิ่งอีกครับ ครับครับโอ
มันเป็นลูกศรอยู่น่ะ
้ ครับ อันนี้เป็นเลขคำนวณของ
ที่ว่าลูกมัก
หมอมตวงนะครับที่ให้ไปแล้วนะครับ
แม่น
เอาพี่น้องมักชอบตัวใดก็จัดเอาเด้อครับ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ
แม่นครับ
ครับ
เป็นเพียงสื่อกลาง
พิจารณาเบิ่ง
นี่เป็นแนวทางเท่านั้นครับ
แต่ ลูกอยากให้พากัน จับไว้หรือซื้อไว้อยู่ดอกเพราะว่าลูกเฮ็ดมายังบ่พลาดอยู่
อืม
เลขคำนวณเนาะอาจารย์เนาะ
ขันใน บ่ในเหล็ก
โอ้
นะขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์เนาะเอาอันนี้ก็คือคำนวณ
แม่น
แล้วก็อันนี้คือขันน้ำมนต์พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เอาครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับ
แม่น แม่นแม่น
ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนนะครับเด้อ
บอกนะ ได้อยู่หั่นมีสองตัวเด้อมันเข้าอยู่หั่น
ครับ
<laughs>
พอสมศักดิ์บอกว่าเลขอยู่ในนี้มีสองตัวที่เขาสั่น
เออว่า มีสองตัว โอ้ เอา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 
<laughs> มีโหราศาสตร์บอกให้พร้อม
เอานั่นเห็นว่า
ตัวเก่า เดี๋ยวแต่ผู้มักเด้อครับพี่น้องเอา
เอา แล้วแต่คนมาครับอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็คือที่พ่อแชร์เนี่ยแหละครับกราบนมัสการครับพระ
แม่นจับคู่เบิ่ง
กราบ
อาจารย์ครับ
ครับครับเอาขอให้สมัดังปรารถนาเด้อโยมพ่อโยมแม่ทุกคนก็ได้
นมัสการคร บ
อันพิจารณาเบิ่ง มื้ออื่นลูกถึงจะจับคู่ให้เด้อมื้ออื่นแม่น
ยืดจับคู่ให้ครับ
ลูกอยากเบิ่งคืนนี้จะคืนก่อน
ครับ ให้มันนอนสักก่อนเนาะอาจารย์เนาะให้
แม่น
ครับ
ปะเที
มันนิ่ง
ยฝัน
เออ <laughs> ครับ
ครับหาเทียฝันเตรียม
ฝัน
แม่น
เอา
เกี่ยวอ่ะโอเค
ปะเทียฝันตืม
พี่น้องก็รอเบิ่งว่ามื้ออื่นพระอาจารย์เพิ่นสิจับคู่ให้ครับ
ครับ
แม่นจับคู่ให้พร้อมแล้วก็ตัวเลขลูกก็สิให้เบิ่งคือเก่านั่นล่ะและ
ครับครับ
ไว้ว่าก็คือว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะมื้ออื่น
ครับโค้งสุดท้ายเนาะมื้ออื่น29เนาะ
เย็บเก้าเนาะ
ครับมื้อ 29
ครับ
ครับ
เพราะว่าเดือนนี้ก็
30 ครับ
30 31เนาะมี31
เอ่อ
คือว่าไว้ว่าลูกสิจับคู่ให้มื้ออื่นนั่นแหละ
ครับครับ
ครับ
เดือนนี้มันมี30ครับมื้ออื่น
เดือนนี้มี30
30บ่
ครับเดือนนี้มี30วันพอย่อครับ
ครับ
อ๋อพฤศจิกายนเนาะ
พอย่อครับ
ครับ
แม่น
30
ลูกนึกว่าธันวานี่
ครับ
เพิ่นจะว่าปีใหม่อะ
ครับครับ
อาจารย์เฝ้าไปฮอดปีใหม่ครับ
ครับ <laughs> อ่ะ
เอาก็ขอให้พี่ให้น้องเขาโชคดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้รวยๆเฮงๆครับ
ครับเอา
ครับ
ครับ ผู้ใดร่ำได้รวยแล้วก็อย่าลืมวัดบูรพารามเด้อครับ
สาธุแม่น
มารวมทำบุญน้ำกันครับ
แม่น พุ่นน่ะลูก
ครับ อืม
พานเทข้านเห็นบ่พ่ออยู่
เทคานเอา
ครับครับครับตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็กำลัง
กลาง กำลังสิเฮ็ด
เท
ว่
กุฏิ
คานครับ
แม่น
างผังครับ
ครับ
เทขั้นนะครับ
ถ้าเห็นข้างหน้าตั้งแต่หน้าวัดพุ่นล่ะจะพากันจะปลูกต้นไม้กับหมู่ครูบา
ครับ ครับ
ครับครับ
เพิ่นหมู่หลวงพี่
ครับอนุโมทนาบุญน้ำเด้ออาจารย์เด้อครับ
แม่นตั้งแต่หน้าวัดพุ่นล่ะเข้ามาเห็นเรียงในสายแต่พอ
ครับ
ก็กำลังปลูกต้นไม้ให้งามๆในวัดในว่าเนี่ย ญาติโยมไปขี่รถเข้ามาเนี่ยสิเลี้ยงเป็นแถวนะพ่อ
เรื่องอลามงามตาแล้วเนาะมัน
ครับครับเอา
แม่นงาม พิจารณาเบิ่ง
ครับให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ เอาโชคดีครับ
สาธุสาธุสาธุสมดังปรารถนาเด้อโยมัพ่อโยมแม่
ครับขอบคุณคร บ
ยืมใส่จักชุดแน่เนี่ย ยืมใส่จักชุดแน่